รถ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เออ พี่จ้ามคะกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วหอบอะไรไปเนี่ย
กระเป๋าน่ารักไหม
เออ กระเป๋าน่ารักไม่รู้มาจากใครเนอะ
นี่อันนี้ อันนี้ก็คือ
เออเออ
product ของเรา
product ของเรานะคะ FC เนาะ
ผลิตภัณฑ์ อ่า
พี่ตั้มมาทำงานนะคะ FC เนี่ยมาทำงานนะ
อ่าทำงานด้วยนั้น เราเรามา
เออ
อ่ามาเยี่ยมกันมีความสุขด้วย
ใช่
แล้วก็อยากมาด้วย
ใช่อ่ะ
แล้วก็ได้งานด้วยนะ
โอเคนะ อ่าพี่ตั้ม
ทั้งวัน อ่า
พี่ตั้มก็กลับแล้ว แต่ก็ไม่เกินน่าจะอีกอาทิตย์มีตั้มอาจจะ
อ่า เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
ไอ้ายเป็นไงเพื่อนสาวที่นอนด้วย
อืม อืม
หืม
กลับแล้วรู้สึกยังไง
เพื่อเช้า
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
เออเพื่อนสาว <laughs> เดี๋ยวก็มาเพื่อนสาวไปไปไปพี่ตั้มค่ะ
เดี๋ยวจะมาอีกอยู่ครับ เพราะว่า
ครับ
คือบ้านอยู่บนท้องหลงมันจะผ่านเส้นนี้นะพี่
ใช่ อ๋อ
ก็คือเป็นเส้นระหว่างทาง
อืม
ที่จะกลับ
โอเค
ที่จะไปฟาร์มอยู่
โอเค อ่ะไอเอาเอาเบนซ์เราหลบพี่ตั้มหน่อย อืมนี่ก็รถประจำตำแหน่งพี่ตั้มนะคะ FC เนาะ
ลกมากครับผม
รกมาก โอ้ยรถหนุ่มโสดนะ FC มาเราขอรีวิวรถพี่ตั้มหน่อยเถอะ
อ่า
นะ
ดูดูดูได้อยู่แต่ว่าก็
โอ้โห
ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่
เออ ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่
อ่า
อืม
เกรงใจ เอ่อ
อืม
เดี๋ยวเพื่อนจะ
สาม สามภาระเตรียมพร้อมที่จะเดินทาง
อ่า อันนี้ อันนี้ก็ส่งออนไลน์นะสองห่อสองห่อสามเก้าเก้า
ฮะ อ๋อ เออแพมเพิร์สผู้ใหญ่
แพมเพิร์สเด็กตัวนี้
อ๋อแพมเพิร์สเด็กนะ
ของเกียรติของผู้ใหญ่ก็มี
อ่าของเด็ก อันนี้ที่ชูเปียกจะเอาไปส่งที่กุชิ
อืม อ่า อ่านะคะ เออรถทำงานนะคะ
อ่า
พี่ตามเปลี่ยนรถได้แล้วกระบะ
เดี๋ยว
กระบะเฮ้อะ
อ่า
กระบะก็เต็ม
กระบะก็เต็ม
กระบะก็ไปธาตุแล้วก็เตรียมหอบ
เออนะอ่ะ
แล้วกระบะไป
อ่ะ ขอดูข้างในหน่อยเนี่ยยังไม่แปดนาที
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วกล้า
วะวะกะ
ความลับความลับผมบริการ
ความลับ
วกล้า
อยู่นั่น
อ๋อมีกีตาร์ไม่มีอะไรนี่กีตาร์
อ๋อ อ๋อมีกีตาร์มีกีตาร์เออมีกีตาร์เอากีตาร์ไปยัง
อ่าแค่นั้นเอง กีตาร์แล้วก็ไอ้เจ้าแดง
อ๋อ เจ้าแดง
แดงพระโข
เ
เนี่ยเจ้าแดง
นง
ป็นไง เจ้าแดง
เดี้ยง
เจ้าแดงมาถึงนี่ นี่ FC ที่พี่ตั้มเขาพูดถึงเจ้าแดงนี่
อ่า เจ้าแดงทำงานหนัก
เดี่ยงเลยนะเจ้าเจ้าแดงมาอยู่นี่นะ
เดี้ยง เรียบร้อย
เจอพี่ดำอะ
เดี่ยง
เจอพี่ดำพระประแดงเข้าไป
เจอพี่ เดี่ยงเลยนะ
เดี่ยงเลย
อ่า
เจอบ้านสามสลึงเข้าไป
เปิด เปิดกันทั้งคืนอ่ะ
เปิดกันทั้งคืนนะ
หาไอเดีย
หาไอเดียทำงานเนาะ
หายเดียหายเดียเอ้ยเนาะโอ้ยเห็นรถเขาเราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะรถเราอีกหน่อยเนาะไอ้เนาะ
อืม
อืม
โอเค
อ่ะ
โอเค
ออกออกรถตู้ดีไหมออกรถตู้
ดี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 
เผื่อทีมงานเราเด้
เผื่อเผื่ออ่ะ
เผื่อขึ้นเหนือล่องใต้แล้ว
เผื่อไปหานักร้องใน
ใช่
เออ
ตำนานไอ้นักร้อง
เออ
นักร้องหญิงคนนั้น
นักร้องหญิงไง
อืม
ออกรถตู้เลย
มันมีเด็กอยู่คนนึงนะ เสียงดีมากเลยนะ
ลองไหมพี่
ฮะ แต่เขาเป็นเด็กผู้ชายเขาไม่ได้เป็นผู้หญิง
เอาละ
เออ แต่พี่หาอ่านนั่นมีคนโทรตามแล้วนะคะเนาะอ่ะกอดกันหน่อยสิอ่ะอ่ะอ่ะกอดกันหน่อยสิอ่ะเพื่อนสาว
อ่ะเดินทางปลอดภัยพี่ตั้ม เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาอืมไปเดี๋ยวพี่ตั้มคุยธุระได้แล้วไปแล้ว
โอ้ยกอดกันหน่อยเอามาอืม มายังก่อนเลย
กอดทั้งคืนแล้ว
ก่อนทั้งคืนแล้ว
ก่อนทั้งคืนแล้วเหรออ่ะหนูขอตัวคืนแล้วนะเนี่ยนะวันเนี้ยนะ
ไปเด้อไปเด้อ
bye bye นะ มีคนโทรตา
เอ๊ะเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวคุยง่ายก่อน
จ้าไปแล้วพี่ตั้มกลับบ้านแล้ว เป็นไงเพื่อนสาวหล่อนกลับบ้านแล้ว
อืมเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มา
ดูหนึ่งลูกสาวมองอยู่
เฮ้ยแม่จะไปไหนหรือเปล่าวะเฮ้ยนั่นหูพึ่งตาพึ่งเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก็คกคกคกไปหาข้าวให้ลูกสาวกินไป กินแล้วเหรอ โอ้โห
ต้มตับให้เรียบร้อย
เออตำตับกินแล้วกินไหมเฮ้ยเฮ้ยพี่กีเป็นยังไงล่ะ พี่ดำเอ้ยฝากบอกพี่ดำหน่อยเด้อพี่กีอยากมีบ้านเต็มทนแล้วเอ้ยอ่ะไอ้อุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อย
อืม ไม่ไม่ไม่เขานอนเขาจะพักผ่อนแล้ว
เออ
กินข้าวอิ่มเพื่อนจะนอนแล้ว
นู่นนู่นนู่นไอ้ไอ้
อืมเออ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 
อ่ะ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 
จะเล่นไปไปนะ
พี่คอกพี่คอกมาแล้วไอ้ไอ้ช่วยช่วยหน่อยช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
นอนนอน นอนไม่กวนไม่กวนไม่กวน
โอ้ยนู่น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 เขาอยากจะเล่นด้วยเฮ้ย
ไปไปไป ไปไป
เฮ้ยเขามาหาแล้วไอ้ไอ้ไอ้เอาทักทายเขาหน่อยนู่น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 เอ้ยเอ้
อืม
ยไปเดี๋ยวพ่อพาขึ้นรถไป
อืมไปไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เอ้ ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวไปเอ้ยเอ้ยอะไรล่ะไอ้หัวโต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 อะไรล่ะหัวโตเฮ้ยขึ้นรถป่ะไปป่ะไปป่ะโอ้โห
ไป โอ้เดี๋ยวไปแดดอ่อนๆตอนนี้แดด
โอ้โหดูขาไอ้ทำไมขาพี่โค้กมันใหญ่ขนาดนี้อะฮะ
เพื่อนตัวใหญ่
เต็มมือเลยอะขา FC เอ้ยฮะ
มันจะเป็น
เฮ้ย
สายพันธุ์นี้จะเป็นตัวใหญ่
เหรออ่ะพี่กีอ่ะพี่กีตัวใหญ่แค่ไหนอ่ะทักทายพี่กีหน่อยเอ้ยตั้งแต่พี่โคกมาเนี่ยนะพี่กีหัวเน่าเลยนะอืมโอ้โหพี่กีตัวใหญ่ขึ้นเนาะไอ้เนาะ
อ้วน
อ้วนแน่พี่กีเนี่ยนะพี่กีกินอะไรมาเนี่ยตัวเนี่ยหึหึฮ่าเดี๋ยววันนี้แม่จะจับเจ้าอาบน้ำกันเออให้แดดมันออกก่อน เจ้าสีต้องอาบน้ำเจ้าบ่ต้องโดดเป็นจิงโจ้ โดดเป็นจิงโจ้เลย อืมเออมองอ้ายมองอ้ายมองอ้ายใหญ่เลยอ้ายลงไปถอยรถออกสิเราไปถอยรถออกมาจอดล่มๆอ้ายลองดูสิสองตัวนี้จะมีปฏิกิริยายังไงนะ FC เนาะเอาละมองแล้วอ้ายพอเดินไปที่รถ พอเดินเฮ้ยเสียงใครกินน้ำปั๊บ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 โอ้โหกินน้ำปั๊บปั๊บกินน้ำปั๊บปั๊บโอ้โหกินน้ำปั๊บปั๊บอร่อยไหมโอ้โหกินน้ำปั๊บปั๊บโอ้โหน้ำอร่อยเด้อน้ำอร่อยเด้อนะแม่เด้อไปนอนตาตาก็จะหลับ ไปนอน เดี๋ยวแม่ค่อยมาพาไปเที่ยว เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวตอนเย็น สวัสดีครับก่อนครับก่อนครับ มือใหญ่ๆเนี่ยไอ้มือใหญ่ๆเนี่ยว่าทำไมหืมหืมหืมมือโตๆเนี่ย FC โตเหลือเกินนะ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ